พ่อใหญ่ซอยเฮ็ดเครื่องอันเฮ็ดน้ำ
Men vad fan?
Måste ta från under
Ja!
kanske. Jag tror det.
Ja!
Eller?
Natur, yes.
Ja, jag tror det då. ให้น้องสะใภ้พ่อใหญ่มาซอยเฮ็ดอัน เครื่องเฮ็ดน้ำคล้ายๆน้ำโซดานั่นจ้ะคล้ายๆน้ำโซดาเฮาเฮ็ดน้ำกินเองเฮาบ่ต้องแบกโซดาขึ้นบ้านหั้นนะ Alla borta. Du kan ta här först. Det är rätt som Sven säger. Du måste gå till köket, du han sa. Nej.
Vänta.
Nej.
Nej.
Varför?
Nej men så, vänta.
Oj, oj, oj.
Fel.
Jävla konstigt. Nej.
Nej.
Nej. Här. Så.
Tack.
<laughs> จ้าข่อยสิซอยไผล่ะเอ้าข่อยก็เฮ็ดบ่เป็น โอเค โอเค vi kan lämna sen. โอเค Så. Vänta, vänta. Sådär.
Så.
Okej. Prova nu.
Water.
Diska lite först. <laughs> Det är jätteneat.
Ja.
บอกแล้วล้างก่อน Vi får se, vi får se. Bra eller inte bra. Om inte bra så är god alla jävla percent. ของขวัญซื้อพ่อใหญ่พ่อใหญ่เปิดแล้ว
Water.
Inte över. โอเค
Nej.
อ๋อ de har sån. Varje gång vi måste öppna sådär och ta den gå in ner. อืมอ๋อ มันจะมีเกี่ยวมันนะคะพี่น้อง Nej, du måste, du måste upp. Vänta, du måste, ja.
Och det här. Wait.
มันก็จะต้องการอัดแก๊สนะคะ Vi måste öppna nit.
Men vad fan? Not same.
เอาของใหม่ อ๋อ Hur många som ni bara två gånger. Okej. Sen efter ni. Jag kan smaka lite. ใส่ซิ มเบิ่ง
Vad fan tar man?
Jag kan ju. ตัว ใส่ลองซิมเบิ่งเด้อ ซัมมาลูกะ
Mm.
อืม
Samma.
น้ำอัดแก๊ส มันจะคล้ายๆโซดา
Mm.
แต่เขาอัดแก๊สแล้วเขาก็เอาไปเข้าตู้เย็นนะคะ ยังฮอทัวฟัสค่ะ แห่เย็น ไปมีสองอันเฮ็ดรถ Vi provar kanske går bra nästan. Vi kan trixa bara två gånger, inte över, eller?
Nej.
Ja, okej.
Då låter
Just så.
Det gör mer än två.
Okej.
Man gör tre.
Just så.
Ja.
เพราะว่าถามว่าว่าเขาอัดแก๊สลงไปได้จักเทื่อหั้นนะเราบอกว่าถ้าสามเทื่อมันสิมันมันสิหลายโพดแค่กดกด กดตรงนี้นะจ๊ะเป็นการอัดแก๊สนะกดแค่สองเทื่อกับพ่อสินะ ถ้าละถ้าสองถ้าหลายเทื่อมัน
Ett. Så.
ตัวแอ
Skruva.
อึบนะอึบนะ
Oj.
ของไม่เนี่ยที่มันเขายากแค่เนาะ โซ่ มันก็เยอะละ
Skruva. Skruva.
แม่ตา เดี๋ยวก็เริ่มหมุนก็เริ่มพี่น้องเลย อ๋อ så แล้วตัวใดยาคันเยอะเพิ่งพอสิพูดว่าแล้วพอสิลองมือ ทั่วก้องเห็น
Mm.
หนึ่งเทือ อัดแก๊สสองเทือได้เลยเก็บเลย
Ja.
เออคลอด สถานที่ตั้งเลยนะคะสำหรับเครื่องทำน้ำอัดแก๊สนะคะ น้ำอัดแก๊สก็จะคล้ายๆน้ำเหมือนเหมือนน้ำน้ำจรวดบ้านเฮาค่ะนะที่เขาเฮ็ดอยู่ในรถเข็นที่เขาเลือกเอาสีแล้วเขาจะอัดแก๊สปืดๆอันเดียวกันละจ้ะ มันก็คล้ายโซดานะคะก็เอิ้นว่าโซดาสตรีม โซดาสตรีมซัมซัมโซดาวิพอตะยี
Så. Mm.
เงสกาอ๋อ
Ja, ja. Ja, Sodastream.
ก็โอเคแล้วค่ะนะจ๊ะวีซ่าให้ดูนะด้วยนะคะด้วยรักจ้าจ้านะคะจุ๊บๆ